อ่าลูกค้ามาตัดผมนะครับ เด็กนะครับ มายังครับเด็ก ตัดผมบอก เข้าไปนั่งเลยครับนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวตัดผมก่อน ตัดผมก่อนตัดผมก่อนครับ ถ้าเป็นเด็กก็ใส่เก้าอี้สูง สูงขึ้นมาหน่อย ชั้นสอง ไฟ
แล้วมันจะใช่อ่ะ มันเปิดไฟตัวนี้ มันเปิดไฟ มันจะเป็นหรอ
ตัดผมตัดผม รับส่งนักเรียนบอก เรียน
แม่หนูอยากได้ถุงน่ะ เขาไปซื้อรถไปมา ไปซื้อรถหมวก ไม่ ปวดใช่ไหม มา แม่เชียร์ตัวเอาวานะ แม่เชียร์ตัวเอาวานะ เชียร์ตัวเอาวานะ เชียร์ตัวเข้าไป เด็ก นั้น ค่ะเข้าไปนั้นแค่ ไม่ถูกนะ ประมาณนั้น เพราะอยู่แค่นะ อืม
ครับตัดผมเด็กเราตัดด้านล่างก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยตัดด้าน ไม่ครับตัดด้านบนออกก่อนเดี๋ยวค่อยตัดด้านล่างนะครับ
แม่บอกเองตาคุณแหละ
ตอนนี้ผมก็ตัดด้านบน ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี้เราค่อยตัดด้านล่างนะครับ
นี่คือแค่ยังกว่า
ครับทีนี้เราตัดด้านล่างออกนะครับ
เราจะโดนไฟอ่ะ แม่จะจะเป็นไฟ ถ้าคนเชียร์ อะไรบ้าง คนเชียร์อะไรบ้างจ๊ะ น้องเสียงไปแล้ว
ผมจะตัดให้ดูประมาณนี้นะครับทีนี้เราตัดด้านล่างให้หมดนะครับทีเราก็แต่งด้านบนใหม่นะครับแต่งด้านบนใหม่ให้เสร็จนะครับแล้วก็เป็นการเสร็จนะครับส่งนักเรียนนะครับตัดง่ายๆครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ